สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นลายเบสิกสวยแล้วก็ทำไม่ยาก มือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถฝึกทำได้ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำด้วยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ สามสิบห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมนะคะ แบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราจะพับริบบิ้นนะคะเหลื่อมกัน ประมาณนี้นะคะ ความยาวที่พับก็จะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ ให้ได้เท่ากับหนึ่งนิ้วพอดี เสร็จแล้วใช้มือซ้ายของเรากดปลายเอาไว้ มือขวาก็กดตรงกลาง อีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับนะคะ แบบนี้เลยแล้วทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นเส้นยาวขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่ แยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อย่าลืมเอาเส้นยาวขึ้นไว้ด้านบนนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ต่อมาเอาเส้นที่สองมาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามคล้อง เส้นที่สอง เอาเส้นที่สี่นะคะ มาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่สามเข้ามา แล้วก็ดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลย จะได้เป็นฐานสี่เรียบร้อยนะคะ ต่อมานำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้แล้วก็จะพับเก็บเหรียญตามแบบที่เราถนัดได้เลย ก็จะเริ่มจากคู่ด้านล่าง พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายก็พับมาด้านขวา ด้านบนนะคะ ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ นี่ เราก็เอามาสอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วทีนี้ก็จะกดให้เป็นรอยพับไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย ทีนี้เราจะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาเส้นฝั่งทางด้านขวามือก็คือเส้นตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวเส้นเพื่อล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึง ดึงเสร็จก็กดให้เป็นรอยนะคะ เอาเส้นด้านขวามือเหมือนเดิม ก็คือเส้นนี้นะคะ สอดไปตามแนวเส้น แบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ ก็สอดไปตามแนวเส้น สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดเสร็จแล้วนะคะ ก็กดให้เป็นรอยพับไว้ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะพลิกกลับด้านขึ้นมา เราจะมาทำเกสรด้านในนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นด้านบนตรงนี้ ให้เราบิดริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ กดให้เป็นรอย แล้วก็พับขึ้นมาบนฐานแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โค้งปลายมาทางด้านซ้าย แล้วก็สอดเข้าไปในรูด้านข้างตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะหมุน หมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็กดกลีบลงไป แล้วก็ดึงริบบิ้นนะคะ ดึงให้กระชับ กดให้ลอยแบบนี้เลย เอาเส้นด้านบนเหมือนนะคะ เหมือนเดิม บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็พับขึ้นมาด้านบนฐาน แล้วก็โค้งปลายไปทางด้านซ้าย สอดเข้าไปในรูด้านข้าง เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง นี่นะคะ กดลงไปบนฐาน แล้วก็ดึงกลีบ ดึงปลายตรงนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย ต่อมาเส้นที่สามก็เหมือนกัน บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็กดให้เป็นรอย พับขึ้นมาไว้บนฐาน แล้วก็โค้ง ปลายไปทางด้านซ้าย สอดเข้าไปในรูด้านข้าง นี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันให้ครบสี่เส้นเลยเสร็จแล้วเราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ เข้ามาอยู่ด้านในตรงกลางแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราจะมาทำเกสรด้านในนะคะ ก็จะหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่สองขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ก็โค้งมาทับเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ ทับกันทั้งหมดสี่เส้นเลย ทีนี้นะคะก็ใช้มือขวาของเราจับตรงกลาง มือซ้ายก็จับฐานเอาไว้นะคะ แล้วก็จะหมุนริบบิ้นพร้อมกับใช้นิ้วโป้งนะคะ กดตรงกลางลง เราจะหมุนแค่เพียงหนึ่งรอบนะคะ นี่ชนรอบแล้วหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้เลย ต่อมาเอาเส้นข้างนอกออกมานะคะ จับโค้งแล้วก็บิดขึ้นลักษณะนี้นะคะ สอดลงไปใต้ฐานตรงนี้ นี่นะคะ ปลายจะโผล่ออกมาข้างล่าง แล้วก็ดึง แล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง ปล่อยด้านนอกออกมา จับโค้งแบบนี้ แล้วก็บิดปลายขึ้น แล้วก็สอดลงไปใต้ฐาน แล้วก็ดึง นี่นะคะ ก็จะปล่อยเส้นด้านนอกออกมาเหมือนเดิม จับโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดปลายขึ้นมา สอดลงไปใต้ฐาน นี่นะคะ เส้นสุดท้ายก็ทำเหมือนกันเลย พอครบสี่เส้นก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ดึงจัดให้กลีบเท่ากันนะคะ ให้กลีบกระชับ แบบนี้เลย ต่อมาเราจะมาทำกลีบรอบด้านนอกนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นฝั่งขวามือนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ เราจะบิดริบบิ้นลงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย บิดกลับขึ้นไปด้านบน กดให้เป็นรอย แล้วก็โค้งกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปใต้ฐานตรงนี้ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านล่าง ตรงนี้เลย แล้วก็ดึง นี่นะคะ กลีบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็กดให้กลีบของเรานะคะ ตั้งขึ้นแบบนี้ ต่อมาหมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำเส้นด้านขวามือเหมือนเดิม บิดริบบิ้นลงไปด้านล่าง แล้วก็กดให้เป็นรอย โค้งกลับขึ้นไปด้านบน กดให้เป็นรอย แล้วก็โค้งลงมาด้านล่าง สอดลงไปใต้กลีบตรงนี้ นี่นะคะ ปลายก็จะโผล่ออกมาด้านล่างเหมือนเดิม ตรงนี้เราก็ดึง ดันตรงนี้ให้ตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้เลย ก็หมุนหนึ่งครั้ง ก็ทำเหมือนเดิม บิดริบบิ้นลงไปด้านล่าง แล้วก็พับกลับขึ้นไปด้านบน โค้งปลายลงมา แล้วก็สอดลงไปใต้ฐาน ปลายก็จะโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ตรงนี้ก็ดันให้ตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้เลย ทำเหมือนกันให้ครบทั้งสี่เส้นเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะจัดแต่งกลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากันนะคะ จัดแต่งให้สวยงาม พอเท่ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดในส่วนของปลายที่เหลือทิ้งไปนะคะ ก็ ก็จะตัดนะคะ ข้างล่างตรงนี้ทิ้งไปเลย ตัดออกไปแบบนี้เลยนะคะทีนี้เราก็จะแต่งกลีบที่เหลือนะคะ ก็จะตัดเฉียงลงไปแบบนี้เลยเสร็จแล้วดอกที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลายนี้สวยแล้วก็ทำไม่ยาก อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบลายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย